ฮะใครบดีอ่ะ
อยู่ไหน
เราช่วยตำรวจดีกว่าวันนี้
อาจเก่า
ช่วยตำรวจแม่
ไม่ให้ใครได้ของกลางได้โต๊ะครับ
โอ้โห
สักแก๊งหนึ่ง
ได้นะไม่มีปัญหานะ
ไปก่อน
เพราะว่า
ช่วยตำรวจทุกคนยกเว้นเควินกุชชี่
ได้หมดอ่ะไอ้ผม
เอาของกลางออกแล้ววะ
ออกแล้ว ผ่านหน้า
หน้ากระดาษ
ใหม่กระเก่าแน่นอน
ทำไมรถตำรวจดูโล่งๆวะดูไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ผ่านหน้าโรงพยาบาล
ผ่านไปแล้ว
น้ำมันน้ำมัน
ยิงแม่งเลยตรงนี้
สวัสดี
นี่มันมาน้อยจังวะรถมาน้อยมากเลย
เออน้อยน้อย
ไอ้เกียร์ข้างหลังเต็มเลย ไก่ลักไก่ออกอ่ะตำรวจอ่ะ
เอ้ยไปดูสอนอทีดีเดี๋ยวผมสเกลขบวนนี้
ดูรถตามดิไอสัตว์อะไรวะนะ
เย็ดแม่อะไรเนี่ยไอ้เหี้ย กูถามจริง
โอ้ฝนตกด้วยกลางคืนด้วย
ผมขอเอา GB ไปได้ป่ะเจ๊เพราะว่าผมน่าจะถนัดกว่า
เชิญไม่กี่ทีฟิวนะ
มีใครไปดูสอนอยัง
ฝนตกไม่ไหววะไม่ไหวไม่ไหวฝนตก
ของจ้า
เฮ้ยมันผ่านเจ๊ส้มเก่าไปเลยวะมันน่าจะไปออกเลนนู้นเลยถนน
อุตสาหกรรมป่ะ
ใช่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 
แสดงว่ามันออกไปทางโรงไฟฟ้างั้นน่ะ
ซ้ายสะพาน
เนี่ยสีส้มพิมพ์มาเอาตำรวจก่อนได้ไหมครับเจ๊ ผ่านไปเลยยิงผิดถึงว่าตำรวจ
ไหนโอ
ไม่ผมกำลังไปดูอยู่พี่
หน้าไปแล้วเหรอ
เออมันวนมาเส้นไอ้นี่ไอ้เส้นไอ้
นี่ไงนี่ไง
หลังสนใช่ใช่ใช่
เลี้ยวขวาขึ้นสะพานดักยิง
คนคันเดียวเนี่ยเอา
เดียวคันเดียวคันเดียว SUV
มาแล้ว
อ๋อนี่อยู่นี่
เทียบเลย
ขึ้นสะพานดิขึ้นสะพานดิโอขึ้นสะพาน
ไปขึ้นสะพานขึ้นสะพาน โค้งขึ้นโค้ง
มันขึ้นโค้งขวานี่ป่ะ
มันน่าจะไปทางที่เรามาเปล่า
ไปขึ้นฝั่งนี้เออไป
ขึ้นฝั่งนู้นเหรอ
ไปไม่ได้ไม่ได้ขึ้นฝั่งนู้น
ขึ้นมันขึ้นมันขึ้น
มันขึ้นป่ะ
ขึ้นว่ะขึ้น
ขึ้นขึ้นขึ้นยิงฝั่งตรงข้ามได้ไป
มันเจอบนทางด่วน
ไปขึ้นไปขึ้นไป
ตอนนี้มึงเลิกชนกันเองก่อนตอนนี้
ข้างบนด้วยนะเจ๊ขึ้นมาตรงผมนี่
ข้างบนมีคามาโชพี่ระวังโดนยิงนะ
คามาโชตำรวจนะมันลงจากรถเลยนะ
ตำรวจเยอะนะ
เยอะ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 
เอารถมาไหนมันขึ้นรถเอารถมันไปไกลๆตัวมันก่อน
มีคนอยู่บนรถ
วางสไปแท็บเปล่าวะ
แท็บหรือว่าทำอะไรวะ
ขึ้นมาขึ้นมา ขับตรงมาดิ พักเก่าอ่ะเจ๊อยู่พักแรกอ่ะ
ยังไง
เลย มาได้ปะ ใครวะ
ฟังนะเผื่อมีสไปแท็บ
ไอสัตว์พวกกูอยู่บนสะพานหมดเลยแบ็ค
เอาเร็ว
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เอา
แม่งเลย
คนบวกสีอื่นบวกแล้ว
ดังคอนบอยแตก
มีรถขึ้นมามีรถขึ้นมา
เดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวโดนชน
ไป
ข้างหลังคามาโชตำรวจโดนชนอยู่นะจะยิงไหมมีคันเดียวอ่ะมีคันเดียวอ่ะ
สีหลายสี
เยอะนะเยอะนะ
ให้คนอื่นเขาจัดงาน
ไป
ยางมันแตกแล้วยางมันแตกแล้วคามาโชยางมันแตกแล้วคันหลังสุดขึ้นมาเด็ด
ก่อนนะทุกคนตำรวจก่อนนะครับ
จะไปไหน
ไปตามไปโอ้มาเป็นมึงไปเล่นสงกรานต์
เอาไปฝนเลย
อะไรขับรถบรรทุกก็ได้
ไม่ได้นะโอ
จอดยิงได้นะโออยู่ยิงอยู่
ไม่โดนนะไม่โดนนะ
อยู่ลงนี้อยู่ลงอยู่ลง
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ฮะ
คามาโชบนเขาโอ
เขาไงนะมันอยู่ข้างหลังด้วยหลังตำรวจ
ขึ้นมาได้ไหมไปใกล้ๆกว่านี้หน่อย
ได้ได้ได้
นักตำรวจเจ็บหนัก
คอนวอยน้อยนะ
โถมเลยโถมเลย
ขึ้นไปชิดขึ้นไปชิดข้างหลังมันอ่ะไอ้ขวาไปเลยไปเลยไปเลย
ขึ้นรถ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 
ขึ้น
ไปนะรถไฟ
ไปมาเตล
ไป
ไประวัง
ไอ้รถโอ้โหรถไฟ
โดนหลายทางเลย
วัง
ได้
ยิงเลยเด็ดยิงเลย
บนยอดเขาบนเชิงเขาขึ้นไปเลยขึ้นไปโอตรงโอตรงโอขึ้นเล่นตรงโอ
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
กูจะพังก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอไปซ่อมก่อน
เออเร็ว
โถมเลยโถมเขาเลย
มีคามาโชตำรวจมาวนเวียนอยู่นะระวัง
โอเค
ระวังข้างหลัง
เอ้ยมันเอาโอเดี๋ยวผมกำลังช่วยโอ
ใช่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 
คันเดียวคันเดียว
อย่าดืนหลังรถเตล
ตีข้างล่างได้เลยตีข้างล่างได้เลยข้างล่างน้อยมาก
ไปได้ชน
บอกคนนึงบัมไปดิบัมไปขบวนมันดิขบวนคอนบอยอ่ะบัมดีบัมไปเลยอ่ะ
เดี๋ยวบัมให้
ไปเลยบัมเลยขับบัมไปเลย
โอเค
ไปด้วยบัมอีกบัมอีกบัมอีกถอยบัมอีก
ตรงนี้นะเดี๋ยวผมหาจังหวะยิงก่อน
อีกใช่ป่ะ
โอเคโอเค
มีขับบัมอีก
สวงบนได้
ไปสวยสวย
สีฟ้าสีฟ้า
นวยขยับนวยขยับ
สวยงอก
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ยิง
เออฝาโปงไม่เปิดโอเคแล้ว
แต่ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถเดี๋ยวโดนยิงขึ้นขึ้นขึ้น
ไหนเห็นเห็นเห็น
เราด้วยพี่
จะรับเพื่อน
เห็นมาเตียวเห็นมาเตียวเห็นหน้าขวา
จะเอาเพื่อนมันจะรับเพื่อน
จะรับเพื่อนเพื่อนมันลงอยู่
แค่จะรับเพื่อนเฉยๆมีเพื่อนมันยืนอยู่มีเพื่อนมันยืนอยู่มันจะรับเพื่อนเฉย
เดียวเดียวดิ
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
ซ้ายเตียวซ้ายเห็นนอกซ้ายซ้ายตรงหิน
นี่นี่นี่
ขึ้นรถเราปะน่ะ
ข้างบนพี่ข้างบนเขายิงอยู่พี่
ช่วยหน่อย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 
ยิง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 จอดจอดแตกแตกแตก
สวย
ฟ้าตกเฮ้ยสีฟ้าสีฟ้า
สวยสวย
ขึ้นรถขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อน
ไปไปไปเออขอเขาไล่ไปเลย
เอาแล้วใครขับไปวะนะ
เปิดดิแล้วประเด็นคือมันตะโกนกูสีอื่นไม่รู้ลงเลย
ไอ้โซวีไอ้ชาวีไอ้ชาวี
สวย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 
น่าจะไอ้บุญทิ้งมัน
ได้ไอ้สัตว์
เอาแม่งดิเอาแม่งดิบล็อกได้ป่ะบล็อกเอาแม่งเลยเอาแม่งเลย
ตกมันอ่ะ
บายบาย
ลงยิงดิลงยิงดิลงยิงดิ
จอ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 พี่
แม่งดิ เหี้ย
สีเหลืองคอนวอยอยู่นะเหมือนคอนวอยมันจะฝ่ากลับไป
นะคอนวอยย้อนกลับไปแล้วนะ
กูยังอยู่ยังอยู่ไม่ได้สองสีเลยทั้งเหลืองทั้งขาวเลยนะ
อุ้ยตกพี่เปิดเข้าวอลปะเนี่ย
ยังไม่ได้เข้า
แตกปะน่ะ
ไอ้สีเขียวไปข้างหลังนะระวัง
แตกแตก
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเด็ดเลย
เอาเดี๋ยวตกไปข้างล่างเหรอ
อยู่ในวอเนี่ย เอ็ดล่วงลงไปเลย
อ๋อเดี๋ยวไปรับแป๊บนึง
ขาหัก
ขึ้นได้พี่ขึ้นได้ไหม
อ๋อขึ้นได้
ขึ้นได้
คอนวอยขับไปแล้วนะ
อยู่ยังอยู่มันออกไม่ได้ยิบโดนสองสีเลย
นึกว่ามันจะขับไปแล้ว
ให้มันขับไป
แกงเกียร์ที่เดียวเนี่ยที่ขับอ่ะโดนยิงไอ้สัตว์แตกวะน่ะ
ขาสวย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 
ที่สีฟ้าที่สีฟ้า
สวย
ไหนจับพวกมันเยอะนะ
โอเคโอเค
รถบรรทุกเอาแบตไม่ยอมลงมาสักทีเลย
โอ้โห
แม่งคน
เว้ย
มาแล้วพี่มาแล้ว
เหี้ยบินลงมาเลย
ใครวะเนี่ย
เองกูเอง
มันเยอะมันเยอะมันเยอะ
ไอ้เหี้ยรถคว่ำไอ้สัตว์รถคว่ำ
แม่มาดิสัตว์
เหี้ย
มันเยอะมันเยอะมันเยอะ
เป็นไรอ่ะ
หน้ามืดอีกแล้ว
หน้ามืดรถไปจอด
หน้ามืดกลาง
ตำรวจ
ตำรวจไอ้เหี้ย
มันต้องนัวแล้วนะต้องลงยิงแล้ว
มองสีฟ้าอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงแต่
ลงมาเรียบร้อย
ลงแม่งเลย
อเดชยัดเดโดเด
มาดิมึงก็มาดิ
แฟลตล่วง
ถ้าตายอ่ะมึงรอนานนะมึงคิดแค่นี้แหละ
กูคว่ำกูคว่ำเดินอยู่กูเดินอยู่
แถวไหนตอนนี้แถวไหน
ไอหาดที่
เบิกปืน
ถนนเลย
เบิกปืนเบิกปืนล่าสัตว์อ่ะเล่นกับสีฟ้าอยู่เนี่ย
โอเคโอเค
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
คว่ำเหรอพี่
เร็วเร็วเร็วเยอะเยอะเยอะ
เยอะรถ
ใครโดนไอ้งอกโดนชน
ผมตกว่ะ
ไก่อยู่หน้าผม
เอาดิมาสะงอสะแงะเนี่ยสีฟ้าเนี่ยเต็มเลยเนี่ยเต็มเลยสีฟ้าเนี่ย
ที่มัดพามอ่ะเล่นแมงดิ
แบกนี้เล่นแบกนี้
เออเอาให้จอนนี่เป็นโต๊ะเนี้ย
แบกนี้เล่นแบกนี้เอาดิ พี่บัสเล่นแบก
เสียงเฮียอะไรของมึงเสียงก็เฮียเลย
ไอเดชไอเดช
กระป๋องรถปอก
ลงบล็อกบล็อกบล็อก
ลงยิง
เอาดิบนเนินบนเนินบนเนิน
สวย
ไอ้งี้เอาไปงี้
เนินบนเนินยิงบนเนินก่อนบนเนินบนเนิน
รถสองคนแล้ว
เอาพี่ลงแบบ
เย่รถเพื่อน
คามาโชฟ้าแตกคามาโชฟ้า
ขึ้นรถมาขึ้นรถมาก่อนขึ้นรถมาก่อนเฮีย
มัน
มี
ชนอย่าให้มันขึ้นรถชนไว้ชนไว้
โอ้ชนอยู่
รถให้มันหล่นนี้หล่นนี้หล่นนี้ชนนี้ชนนี้
เสงมันจะตายแล้วเสง
ชนแล้ว
สวยสวยมันจะขึ้นรถมันจะขึ้นรถ
กำเข้าสนอเฉย
ไม่เหรอ
ไอ้ไม่ใช่ตำรวจ
สีฟ้าสีฟ้า
สีฟ้า
ไหน
ไหนที่ไหน
สวย
ไปที่ไหนล่ะ
สวยเด็
ไหนล่ะ
สะพาน
ตำรวจอะ
เอา
ลงยิงแล้วนะ
ทางตำรวจ
คามาโชหลบคามาโชหลบ
ในเนี่ยพี่สอนอ
ผมชนให้ก่อน
หลบแล้วหลบแล้ว
ชนในที่
โอ้โห
ก็ด้วยสอนอสอนอ
เกาะดูอะไรด้วยนะ
ขวาอีกที
สอนอหน้าสอนอ
คามาโชตามไปคันนึงไหม
เขาไม่โทษตำรวจตามไปอะ
ตำรวจจะเอา
ตรงนี้คันหนึ่งด้วยนะสีฟ้า
สวยเป็นอะไร
ปั๊มเพื่อนช่วยเพื่อนนะระวังนะ
อัดอัดอัด
ระวังระวัง
แฟดก่อนเอาแฟดก่อนเอาแฟดก่อน
แต่ก่อน
ไปตามแฟดไปตามแฟด
เข้ามาช่วย
กระลาเกากระลาเกา
เอาขามาช่วยแหละจับ
ตำรวจไม่เอา
ไอ้คามาโชข้างหลังดิมันคว่ำมันคว่ำกลับมาดิเอามาเอาข้างหลังดิ
มันเอาเจ๋ง
ไปไหนวะ
หน้ากระดาษเกา
ไอ้เหี้ยคามาโชนี่หายไปไหนเนี่ย
เกา
คนหายเจ๊
หาย
สวย
รถบรรทุกนะ
รถพังช่วยด้วย
ไหนไหน
กระดาษเกากระดาษเกา
เออไปอยู่
เอฟลงพี่เดฟ
ไม่ได้เนี่ย
ยิงตรงลำพูได้นะ
เอาไอ้สัตว์
ลงนะ
จีบีดิเอาจีบีดิเอาจีบีดิ
แล้วเนี่ยยิงยิงกูโดนกูโดนกูโดนยิงหนุ่มยิงหนุ่มยิงเลยยิงเลย
ตายตายตายโอ้ยอย่าเหยียบ
เอ็มตรง ATM
ขวาตรงนี้เลย
หูเนี่ยขวานี่ไง
รวมรถบรรทุกบรรทุกรถบรรทุกรถบรรทุกเยอะ
สวยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ทุกมันรวมกันรถบรรทุก
อ้อมหลังอยู่อ้อมหลังอยู่
แตกกันถนนแตกหนึ่ง
แตก
ไม่แตก
มันเจ็บช่วยยิงหน่อย
แล้วแต่แล้ว
มันทุกแล้วมันทุกเยอะแล้วมันทุกเยอะวิ่งไปส้ม ดันลมทุกดันลมทุก
ขวามีนะ
ทุกก่อนตกลงมันทุกก่อน
อยู่
มันทุกเจ็บหนัก
โอเค
มึงตายยากนะเหรอไอ้สัตว์
เฮ้ยเสียงมันต่อยผู้หญิงล่วง
เอ้ยอย่ายิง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 กันเองนะ
สวยพี่
ขับหนี
พี่หลังเข้า